เทคนิคการใช้เครื่องมือวัดให้เป็นประโยชน์ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าท่านติดตามโซเชียลอยู่นะครับในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับ หลายๆสวนหลายๆแปลงนะครับ ประสบปัญหานะครับ เกี่ยวกับต้นทุเรียนเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็เพราะว่าสภาพอากาศนะครับ มันไม่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนั่นเองนะครับ บางท่านเนี่ยแห้งลงมาจากยอดเลยนะครับ บางท่านเนี่ยใบเหลืองใบร่วงหมดต้นเลยนะครับ ยืนต้นตายไปก็มีนะครับ เสียดายมากๆนะครับคือถ้าท่านมีเครื่องมือวัดนะครับ แล้วท่านใช้ให้มันถูกต้องนะครับ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของท่านนะครับรอดผ่านช่วงวิกฤตนั้นไปได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับทุเรียนนะครับเขาชอบอุณหภูมิที่ 25-35 องศานะครับ ความชื้นนะครับดินนะครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ไม่ควรต่ำกว่า 60% นะครับความชื้นอากาศหรือความชื้นสัมผัสนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 75% นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสภาวะที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับ ถ้าท่านมีเครื่องมือวัดนะครับ ท่านก็จะประเมินนะครับ ว่าท่านควรที่จะลดน้ำยังไงนะครับ เพื่อไปเพิ่มความชื้นดิน เพื่อไปเพิ่มความชื้นอากาศนะครับ ให้มันเหมาะหรือให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพื่อให้ต้นทุเรียนของท่านเนี่ยไม่ชะงักนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ หรือมันมีผลกระทบน้อยที่สุดนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเครื่องมือของผมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือ2ชิ้นนะครับ ที่ผมแนะนำให้ทุกท่านมีไว้ในแปลงของท่านนะครับ เป็นเครื่องมือที่ผมว่า มีประโยชน์มากนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าท่านมีเครื่องมือ2ชิ้นนี้นะครับ ท่านก็จะลดน้ำนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนที่สุดนะ โอเคนะครับ มาเริ่มกันที่เครื่องมือเลขเลยนะครับ ก็จะเป็นอันสีเขียวตัวนี้นะครับ นี่ ตัวเครื่องมือตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 3 in 1 นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ สั่งซื้อไว้ให้นะครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยด้านบนนะครับ สเกลด้านบนนะครับ จะเป็นวัดค่าความชื้นดินนะครับ นี่ มันก็จะเป็นแท่งเสียบลงไปนะ เทคนิคนะครับ ผมจะลดน้ำนะครับ ทันทีนะครับ ถ้าความชื้นมันต่ำกว่า 60% นะครับ ก็คือต่ำกว่าเลข6เนี่ย ผมจะลดน้ำเลยนะ ในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่ท่านจะลดน้ำอ่ะ ช่วงเช้าๆอย่างของผมเนี่ย เวลาลดน้ำของผมก็คือประมาณ7โมงนะครับ ถ้า7โมงผมเข้ามาวัดความชื้นแล้วมันต่ำกว่าเลข6นะครับ ผมก็จะลดน้ำทันทีนะครับ แล้วก็ เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยประมาณการได้นะครับ ว่าท่านจะลดวันเว้นวัน วันเว้น2วัน หรือวันเว้น3วันนะครับ ถ้าท่านมีเครื่องมือตัวนี้นะครับ มันจะทำให้การลดน้ำของท่านเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดนะ คือได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ ไม่เปลืองน้ำนะครับ ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ ก็คือให้ mark ไว้เลยนะครับ 60% นะครับ ต่ำกว่านี้เมื่อไหร่ลดน้ำทันทีนะครับ อันเนี้ยเมื่อเช้าเมื่อคืนของผมฝนตกนะครับ ความชื้นมันก็เลยสูงอยู่นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสเกลตรงกลางนี้นะครับ เห็นไหมสเกลตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นค่า pH ดินนะครับ ท่านก็ต้องปรับนะนี่ปุ่มปรับไปทาง pH นะครับนี่นะแล้วก็ต้องรอเวลาสักหน่อยนะ สักประมาณ1นาที2นาทีนะครับ มันถึงจะนิ่งนะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะไม่เป๊ะ 100% นะครับสำหรับค่า pH นี้นะครับ ผมก็เอามาใช้นะครับสำหรับประเมินการเติมธาตุรองของผมนะ ก็คือยิปซัมหรือโดโลไมต์นั่นเองนะครับ ผมก็จะเติมทุก 3 เดือนนะครับ ก่อนที่ผมจะเติมนะครับ ผมก็จะทำการวัดค่า pH ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ ถ้าอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับ ถ้าอยู่ที่ 6 เนี่ย ผมจะเลือกใส่ยิปซัมนะ แต่ถ้าต่ำกว่า 6 ลงไปนะครับ อาจจะเป็น 5.5 หรือ 5 ลงไปเนี่ย ผมจะเลือกเติมโดโลไมต์นะ อันนี้คือสำหรับการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ แต่บอกก่อนเลยนะ มันไม่ได้เป๊ะ 100% นะ แต่เราเอามาเพื่ออ้างอิงในการเติมธาตุรองได้นะครับ นี่สำหรับตัวกลางนี้นะครับ ล่างลงมานี้นะครับ ล่างสุดนะครับ สเกลล่างสุดเนี่ยคือเป็นค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยของผมนะครับ ผมจะให้อยู่ในโซนสีเขียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลืมนี่นะครับ กดไปนะครับ วัดค่าปุ๋ยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมของผมมันก็จะอยู่ในโซนสีเขียวนะครับ ซึ่งในแปลงผมเนี่ยจะมีการใส่ปุ๋ยทุก 15 วันนะครับ นี่ตอนนี้ก็ปลายเดือน 6 นะครับ ผมใส่ไปเมื่อกลางเดือน 6 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปริมาณปุ๋ยผมก็อาจจะน้อยลงนะครับ คือสีเหลืองเนี่ยคือน้อยมากนะ คือผมจะเน้นให้อยู่ในโซนสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็มันมีฝนตกด้วยนะครับ ค่าปุ๋ยมันก็เลยลงเร็วนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยก็ใช้ประเมินการใส่ปุ๋ยของท่านได้นะครับ บางท่านนะครับ ดินลักษณะบางประเภทนะครับ เดือนหนึ่งแล้วก็ยังอยู่ในโซนสีเขียวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ไปใส่เดือนละครั้งได้นะ หรือบางแปลงนะครับ ดินบางพื้นที่นะครับ 10 วันนะครับ ก็ตกลงไปอยู่ในโซนสีเหลืองแล้วนะครับ ก็คือน้อยเกินไปนะครับ ท่านก็ไปใส่ปุ๋ยทุก 10 วันนะ อันนี้ของผมเนี่ย 15 วันนะครับ มันพอดีนะครับ มันยังอยู่ในโซนสีเขียวอยู่นะครับ ผมก็เลยใส่ทุก 15 วันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าปุ๋ยนะครับ มันขึ้นไปอยู่สีแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ต้นทุเรียนของท่านเนี่ยเกิดอาการเค็มปุ๋ยได้นะ ก็คือท่านอาจจะใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ให้ลดปริมาณลงนั่นเองนะครับสำหรับโซนสีแดงนี้นะครับ อันนี้คือให้อยู่ในโซนสีเขียวเท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือวัดชิ้นแรกนะครับ ก็มีทั้งความชื้นดินนะครับ ค่า pH นะครับ แล้วก็ค่าปุ๋ยนะ ซึ่งแนะนำให้มีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทนะครับ2ชิ้นนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา ไม่เกิน400 บาทนะครับรู้สึกว่าจะ300ปลายๆนะครับนี่เครื่องมือเลขนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวัดอุณหภูมิอากาศนะครับกับความชื้นอากาศหรือความชื้นสัมผัสนั่นเองนะนี่นะครับสเกลด้านบนนะครับก็จะเป็นอุณหภูมิอากาศนะครับอุณหภูมินะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก32องศานะครับ ไอตัวอุณหภูมิอากาศนะครับ จากประสบการณ์ในแปลงผมนะครับถ้ามันเกิน37องศาเมื่อไหร่นะครับใบของเรามันก็จะตกนะหรือนะครับถ้ามันต่ำกว่า20องศานะครับสัก 2-3 วันนะใบเขาก็จะเริ่มตกเช่นกันนะเพราะฉะนั้นนะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับมันก็จะอยู่ในช่วง 20 ถึง 37 องศานะครับโดยประมาณนะในแปลงผมนะจากที่การทดลองของผมนะครับซึ่งไออุณหภูมิตัวนี้เนี่ย เราค่อนข้างที่จะควบคุมยากนะครับตัวล่างนี้นะครับก็จะเป็นความชื้นสัมผัสหรือความชื้นอากาศนั่นเองนะครับคือความชื้นที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 75% ขึ้นไปนะอันนี้คือจากข้อมูลของนักวิชาการนะครับแต่ในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับช่วงเช้าเนี่ยเดินเข้ามาในแปลงเนี่ยมันยังไม่ถึง 50% เลยนะครับอยู่ที่ 45 ประมาณนั้นนะครับ 45% นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยต้องปรับการรดน้ำนะครับเป็นรดเช้าเย็นทุกวันนะครับเพื่อให้ช่วงเช้านะครับเดินเข้ามาแล้วอยู่ที่ประมาณ 60% นะคือ 60% ก็ไม่ได้เหมาะสมทักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็จะช่วยลดนะครับ อาการนะครับนกอากาศของต้นทุเรียนของเราได้นั่นเองนะครับอันนี้คือ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ เพราะสภาวะอากาศแต่ละพื้นที่นะครับต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลการรดน้ำนะครับเราก็ควรทำให้มันเหมาะสมที่สุดนะอย่างแรกเลยคือความชื้นดินนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะไม่ควรต่ำกว่า 60% นะครับนี่ด้านบนนี้นะครับ ความชื้นอากาศนะครับไม่ควรต่ำกว่า 60% เช่นกันนะอันนี้คือจากประสบการณ์ในแปลงผมนะครับสำหรับเทคนิคการใช้เครื่องมือให้มันเป็นประโยชน์นะครับก็แนะนำนะให้ทุกท่านมีไว้นะครับไอ้2ตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ2ตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยราคาไม่เกิน400 บาทนะเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับในแอปสีส้มนะ โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ